สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Archer กิกี้คนเดิมนะครับ วันนี้ก็มารับจ้าง warnode อีกแล้ว ไม่เข็ดไม่ลาบไม่จำนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้สภาพจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราจะเล่นที่ไหน ตรงโอ้ใกล้ๆเลยนี่หว่าเนี่ย30 คนถ้าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ไปเดี๋ยวไปรอดูกันเลย
A few moments later.
โอเคมาเริ่มละ วันนี้เจอกับกิลสเต็ปเทพเหรอ ตรงนี้เหรอ ใช่ใช่ไหม โอเค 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 ทำไมไม่เจอใครเลยอะอ้าว อุ้ย โทษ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  มาถึงกูตายเลยเหรอ มาถึงก็ตายเลย ยังไม่ได้ทำงานได้คุ้มค่าจ้างเลย โอ้ ตายแล้ว archer คนนี้ดิ มามามาเอาใหม่ฮะ เมื่อกี้รีบร้อนไปหน่อย <laughs> โดนตามล่า ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรากดยาเลยดีกว่า โอเค เฮ้ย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 โอ้โห เพื่อนติดอยู่ใน skill ออกมาไม่ได้ โอเค มาละ เขาเป็นอมตะอยู่อะโอ้ โอ้โอ้ย <laughs> เจ็บ
No, God! No, God, please, no! No!
เพื่อนไปได้
No! No!
โอเค
And his name is John C.
เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อน โอ้โหเป้าหมายเขามุ่งมั่นมากเลยนะเนี่ย <laughs> เขาเลยข้างหน้ามาหาเราเลยนะ ไป นี่วันนี้มีปักกันกี่ป้อมเนี่ย คือ เขา ปักกันกี่ป้อมหรือยังไงผมก็ดูไม่เป็นด้วยนะฮะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่มุ่งมั่นไปปะเนี่ย โอ้เขานัวกันในบ้านแล้ว แป๊บนึงนะเพื่อน stamina หมดไอ้เหี้ย โอ้โหผมตีเขาไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอ้โหเพื่อนขอโทษเมื่อกี้ stamina หมด เฮ้ยทำไมเขาเยอะอ่ะ เขาเยอะนี่ อันนี้เขาเยอะนี่ เขาไม่ได้มาน้อยแล้วนี่ <laughs> ชัยชนะครั้งแรก เฮ้ยเอาว่ะ GF ผมได้ฉายาชัยชนะครั้งแรกด้วยทุกคน <laughs> ฉายาชัยชนะครั้งแรกนี่มาจากแบบว่า วอร์โนดนี้แล้วชนะครั้งแรกใช่ไหมแสดงว่าวันนี้ก็มีแค่2ป้อมนะฮะ ผมดูไม่เป็นนะฮะว่า โหนดหนึ่งมีกี่ป้อมกี่ป้อมอาศัยฟังคนอื่นเอาอุ้ย ปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวไปชนเขาอีก ขอบคุณทุกคนและทหารรับจ้างนะครับเสียดายเขามาน้อยใช่ไหม ผมว่าแล้วเขาน่าจะมาน้อย แล้วเหมือนหลังๆเขาค่อยมาเติมเยอะ แต่ก็ไม่ทันละ โอเคสำหรับสกอร์วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าฝั่งเขาก็มาน้อยด้วย สกอร์มันก็เลยมีเท่านี้นะครับ ก็ขนาดเขามาแค่นี้นะ ผมยังโดนล้วงตายบ่อยมาก <laughs> ถ้าเขามากันครบเนี่ย ผมไม่รู้ว่าสภาพผมจะเป็นยังไงเหมือนกัน โอเคปะเดี๋ยวไปลงสนามแดงให้ดูต่อแล้วกัน เพราะว่าคนในกิวเขาชวนมานะครับไป มีไหมตรงนี้มีนี่ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรวะ <laughs> อุ้ย เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ โอ้ Berserker <laughs> เรื่อง